สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงทงลงทายอีกเลยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง อ่ะ มาหมองเก่านี่แหละจ้าพี่น้อง มารอบนี้สิมาสะ เอาเด้อจ้าเด้อ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายเด้อจ้าเด้อ ไปพี่น้องไปหลุนเลย ตาทองแล้วไปแล้วให้เขาสะละบุพี่น้อง ไปหลุนเลยจ้า ตาทอง ไปจังไหน โอ้เขาเปิดมุนหมดแล้วตาทอง
บ่ป่าล่ะพี่น้อง
แต่มันบ่พอบ่ป้าเลยพี่น้อง เราต้องสะ อ้าว ตาทองยางไปใส่นั่น
สวัสดีครับ
เอ้ย มาเลาะกันก่อนนะตาทองวะ นี่โอ้ยแต่ข้อมูลเหมือนแล้วแต่มันก็มีป้าอยู่ดอกตาทอง ว้าเขาหาจนมุนอีหลี พี่น้อง อ่ะ มาหลุนเลยพี่น้องสิมานบ่ แต่ป้ามันก็ยังบ่อนอยู่เลยพี่น้อง ไปลุ้นเลย ตาทองลงมือเลยเด้อพี่จ้า ไปลุ้นกันเลยวันเนี้ย มันยังตาทองเมื่อกี้จับได้เลยนะลูกสาวมันเนี่ย
ได้แล้ว
ไปทำธุระอยู่เนาะ
คนหมาเนาะ
อืมคนหมาน ไหนตัวเดียว
สองสามตู่
สองสามตัวแล้วนะป๊าด ลูกสาวมันเนี่ยไปทำธุระ อยู่ไปพี่น้องลุ้นเลย ตาทองวันหนามว่างวันยางหลาย อ่ะ ลุ้น เป็นกำลังใจให้ตา อืม อืม เออป้าปืนทางฝุ่นพี่น้องปะ สะ ทางฝุ่นลูกสาวมาเบิ่งหมองนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ โอ้ยจับซอยตาทองเลยปะเนาะพี่น้องเอ้ย มามาจับซอยตาทองพี่น้อง อ่า โอ้ อืม เบิ่งปลาสลิด
ปลาสลิดไงพี่น้อง
อืมอ๋อใส่คุ เออเออตาทองโยนมามาถือ อืมโอ้ตัวใหญ่ดีพี่น้องอ๊าดหนึ่งเดียว อ่ะ
อืมเนาะ
ป๊าด ปลาสลิดเนี่ย
สลิด
เอาสวิงขังไว้นำ อืม ป๊าดเขาไปแน่ ดูกันยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด อืมอืม
ปลาอันใดมาถึง
จาก
นี่แต่แต่แต่อยู่
ป้ายังละตาทอง
ปลาเข็ง
อืมปลาเข็ง อืมนั่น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 
อี อุ้ยหรือหอบมือหอบตีน
<laughs>
หายจ่อย
อ่ามันอยู่ในนั้นแหละ
ที่เราคนเลยเนาะ
อืมเอาอีกก้อนบิดอีก อันนี้ เอาเลย อืมทางนี้ก็ดูดอยู่พุ่น
นี่ว่าปลาคอปลาคือ
อ่า นี่บอกปลาคอปลาคือ
นี่
นี่ปลาคอ
คองามๆเลยพี่น้อง
นี่ฮะ เนาะ โอ้ ตาทองเต็มกำมือเลยอืมอืมอืม
โอ้ไหวดีพี่น้อง
อืมว่าเต็มกระโดดออกจากคุมันน่ะ
ออกดอก ดูหันก่อน
นั่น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 อ๋อ
เขาไปมืดบาดที่ นี่เป็นอย่าง
หญ้าหลายเนาะฮะ อืม
เดี๋ยวพี่น้องจับปลาเข็ง
จับป่าแล้วพี่น้อง
เครื่องหลาย
เครื่องมันหลายแนวมาหูเลย อืม อืม
หนามันหลาย
หน้ามันยังหลาย ตะคนเดียวจับคนเดียวนะพี่น้องมือหนึ่งก็จับกล่อง มือหนึ่งก็เจ็บ โอ้ยสิ่งไหนก็สู้ๆเด้อตา
นั้น
อื
หลุดมือไปอีก อี ขนาดจับปุ๊บหลุดอีก
ม อืม อืม
บ่หมดเด้อป่ะ
มองไม่ดอกนั่น
แม่ ปลากระเดือก
ไปเลย อืม อืม จับรัวๆเลยตาทอง ป่าเต็มอยู่ จับบ่เหมือนดอกพี่น้องมาจับเด้อ จับซอยตาทอง
นั้น
พี่น้อง
เนี่ยหายจ่อย
อือ
อุ้ย
อือ อือ พี่น้อง
อุ้ยเดี๋ยวมันดูเข้าไป
ดูดเบิดพี่น้องเบิ่งดูด
อือ
โอ้มันอยู่ในเพื่องเพื่องมันหลายนำพอ
ไก่ไป ดูไก่ใส่เลยน้อง
อืม เพื่องมันหลายนำ
ป้ามันก็อยู่น้ำเพื่องนี่แหละพี่น้อง
อืม นั่นน่ะ
ยางเหยียบยางยางมูลหมด
แม่นโอ้ย อืม นั่นนั่นเห็นบ่
ตีตีตีปะนะแบบ
อู้ปลาดุก
ปลาหยังปลาดุกเนาะ
อืมปลาดุกหน่อยพี่น้อง
เกือบมึง
เกือบล่ะตาทอง ปลาดุกน้อย อืม อืมเห็นบ่ อืม
เดี๋ยวขนาดว่าน้ำมืดยังแต่ไหล
เออมันเอ้าพ่อวิทวิทเดี๋ยวกันสร้างมันตาทอง
วิดได้บ่ บ่วิดมัน
ไม่หยัง
อุ้ยเอามาแน่
เอ้าอืม
เอาใช้ดูตัวนึง
มา นี่อืม อืม
ปานใดถึง
อืม
ปลาดุก
ปลาดุกนะตาทอง
ดุกหน่อยนี่
อืม นี่หยังอ่ะ มองมือก็ให้หมู่เพิ่นมาจับ จับหมู่มือดอกพี่น้อง
มดบ่มดวะ
ยังว่ามันหัวอู้อะเทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืมตาทองนี่เทแล้ว เอาคุไปวิดน้ำต่อ อืมมาติล่ะ ทองวิดลงแล้ว มาหาพุ่นต้องดุดแล้วดุดแล้วดุดลงบางนั้นแล้ว
จักดุดบนได้แน่ๆพี่น้อง โอ้ย จักกำอันใด หาย ว่ามันดุดลงนี่ก็หายเลย
หาเลยดิ อ่ะ
หาย
อืม อืม
ปลาอันใด
ปลาอะไร
อยากจะปลาดุกเถอะอยู่
<laughs> ปลาคอ
บ่ย่านหยังดอก
อย่านี่ปลาดุกมันเนาะ
ย่านเจ้าของมีเขาพี่น้อง
แม่น แน่ไม่เห็นเนาะมันอยู่ในน้ำ อืม หยัง
แท้ตึง
ปลาหยังตาทอง
สด
อืมปลาขอเอามาใส่นี่ก่อนที่หลังอย่ามันกระโดดเด้ตาทอง อืมปลาคอพี่น้อง
เออ
อืม
จักปานได้
อ่ะเท
นี่พี่น้องเนาะ
เทอีกก่อนพี่น้อง
อี
อืมบ่ถือเลย <laughs> ปลาคอ อ่า
นี่ที่มันมา
มันดูด
น้ำมาบนใดล่ะ
น้ำมันออก
ออกดอก
น้ำมันออก
ว่ามันหัวมันเอาเครื่อง
อืม ปลาหยัง
พอ
อืม
เออ
อืม อืม
เพื่องแม่ล่ะว่าบ่แม่นหยาดอก มันหามันยาก
อืม
ฟาดดีแกแต่กระบอกเห็น
ต่อ
ตัวน้อยๆนี่ก็
อู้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 
แน่
นั่น
ปลาคอหน่อยเดียว
อืม มาขอจับน้ำ เพิ่นมาขอจับน้ำจับโหลดพี่น้อง จับได้จับเอาหมานไผหมานนั่นนะจ๊ะเนาะ ไปตาทองก็เลยทางนี้ อืม จับแน่พอเทแน่นะจ๊ะปลาคออย่าปลาคอมันเต็ม อ่ะ เอ อืม ทองลุยเลยพี่น้อง วันเดทายเมื่อทุกโตได้จ้ะเด้อ คอยไปสรุปโอ้
โอ้ย
ปลาคอบอกว่า วิทต่อ เราไปหาใหม่ ให้น้ำมันออกไปก่อน อ่า วิท ตาทอง จับเอาจับเอาพี่น้อง
หน่อยด้วยพี่น้องด้วย
อืม อืม
หาจักเลย
ได้ปุ๊บหาแป๊บเลยนะโอ้ยบ่อนเต้นเลยพี่น้อง อ่ะยังตาทองสลิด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 ดีเถอะ
ปลาสลิด
อืม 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 อืมป้ายังตาทอง อ๋อ อืม จับเอาจับเอานี่ตาทองนะ อืม เออนี่ เนาะ อืม ลองปัดปัดปัด ป่า โอ้นั่นนั่นนั่นตาทอง เห็นไหม นี่ก็สองมือเลยพี่น้อง อืม
เอา คือหัวมือไปบ่ จับปรับคือบ่เห็น
เห็นบ่พี่น้องมันนอนนี่นี่ตาทองปั๊บตาทองนี่
จับอยู่พี่น้อง
ตาทองก็จับทั้งผุนเนาะ ต้องมองนี้มันนี่นี่เออ
โอ้นี่หมดนี่ละ
นี่เมื่อดีนี้ตาทองจับเอาจับเอาอยู่ทางนี้
นั่น
แม่ป้าหยังตาทอง
สลิด
ป๊าด ฝุ่นฝุ่นปลาสลิดเต็มอยู่พี่น้อง อืมทองกินกับส้มตำ อืม อืม เอว พี่น้องตาทองเก็บเอวล่ะ แต่ก็สู้ๆไปจับเอาจับเอาเลยตาทอง อืม อืม
ตัวมันดูดเห็นบ่
เอ้ย บอกปุ๊บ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 เลยวัน นี่ก็ขอหน่อยลงนี้ เอาตาทองเอาเลยอุ๊บ เอาขอมันสิเต้นก็เต้นเลยเดี๋ยวเทใส่เพาะเทละ
ว่ามัดบนเนี่ยมันยังเต็ม
เจ้าของมัดแขนเองด้วย อืมเอาเทเลยกันเนี่ย มันยาวๆเลยพี่น้อง นี่ เอาอีกคู่นึง อืม อืม อืมเจ้าของ ภายน้ำมาทันเจ้าของจับมาสองตัว แล้วโมในยางขาม อืม หาไปแล้วมันยังบอน หาหมดหมดเด้อพี่น้องเด้อ เออ ลายอีหลีป่ะ ตาทองนะมองมองนั่นนั่น ตาทองมองกล้องเพื่องมองนั่นนะ อืม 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 น้ำมันเหลือหลายพี่น้อง
ลุกมาหาเจ้า น่ะ
ป้าหยังตาทอง
จะมาได้บุ คอ
ตาทองโหมจังไดคือเดี๋ยวนี้ปลาคอละบัดนี้ โอ้โอ้ ตาทองหลังจุกละเปียงน้ำลงมาน่ะ
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวไปป่าเพิ่นเบิ่งกัน
ป้าก็จะหลังป้าก็
อืมหลังป่ากัน พี่น้อง นี่
สี่บอยขึ้นไปพี่น้อง
<laughs> ไว้เห็นเห็นพี่น้องเห็นแล้วเนี่ย
พอจริงลงไปเบิ่ง
อืม แล้วหลัง นะ อืม นี่ ขอจบคลิปด้วยจ้า มาสาป่า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายได้ดีเสมอมา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า เดี๋ยวไปสรุปยอด เดี๋ยวไปให้เท่ให้เบิ่งเพื่อนงามๆนี่จ้ะพี่น้องเด้อ จบคลิปเลยแหละไป อืมตาทองก็สิเป่งน้ำลงไว้ นี่ตาทองก็สิเป่งน้ำลงไว้แล้ว เป่งไว้ลงคืน ไปสาบ่เบิดดอกเด้อพี่น้องมาหาอีกก็ได้ได้นี่พี่น้อง ไอ้ ตาทองมาหอนเฮือนนะ เอ้ย ไปสรุปยอดอีก
เก็บป้าพี่น้อง
นี่
ป้าอยู่เก็บ
งามๆให้เบิ่งงามๆเด้อพี่น้องป๊าด รอบนี้ปลาเข็งปลาคอโอ้ มันหมานรัวๆเลยจ้า สรุปยอดเออ หลายอีหลี อืม